สวัสดีครับ มากับ Tower of Winter ตัวนี้แล้วกัน Honor of Clock Tower สายเทคโนโลยีมั้งสายเทคนิคกันแหละ skill ขอดีๆนะ โอ้ เกลือ เกลือเลยอย่างนี้ ไม่ ยังไม่เริ่มด้วยเกลือ ถ้าเริ่มด้วยเกลือเริ่มใหม่ดีกว่า เลนส์หรือตัวนี้ดี อันนี้ก็ดีนะ หลบหลีก ถามว่าเอาไหม ไม่อะ ไปหาเอาข้างนอก ข้างในก็ได้ เอาอะไรก็ได้ เวนอมอะไรก็ได้ มา เวนอมมาก็ดี ผสม skill เพื่อ เดี๋ยวดิ จะได้ไหม นี่แหละ อันนี้มันก็ได้มา โอ้ย ข้าม turn เดี๋ยวข้ามด้วยนะ เดี๋ยวเจอกัน พอข้าม turn เนี่ย รีสิ พิษเหรอ ไม่ได้ใช้อ่ะหลบหลีกมาแล้วกัน ไปเข้าไปข้างใน เพิ่ม นี่แหละ เอามาดีไหม มาแล้วกัน ดูดิ สวากิอ๋อ แอมบูสเหรอ ไม่ใช่กับแอมบูส โอเค เดี๋ยวค่อยอีโว หาแอมบูสด้วย อันนี้หา บัตสตักบัตซักเหรอ เวนอม โอเค ต้องเจอแหละ ไม่เจอหรอกตัวนี้ อุ้ย ใจเย็นนะลูกพี่ ตีแรงเกิน เอาเวนอมมา ใช่ อันนี้ผสมกับ โอเวอร์เฮม โอเคเดี๋ยวค่อยหา เจ้าอันนี้ก่อน เวนอมเวล7ขอผสม skill ก่อน 30ไปเลย Attack มา เกือบตาย skill ดอสไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้ Attack ก็น่าสนนะ เอาเลือดนี่มา Attack เลือดยื้อได้ไม่นานมั้ง Attack ก็ดีนะ เอาเลือดดีกว่า เหลือ70ใครไม่เอา เดี๋ยวโทเทมงั้นเหรอ โทเทมอะไรดูดิ โอเค สตาร์ตาแรก Attack 2ของดีของดี อุ้ย อย่างน้อยก็โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเอาเลือดก็ดีแต่ไม่อะ ไม่อยากได้ นี่ไงดูโด้นี่ เยี่ยมไปเลย ใครจะสู้ด้วย บ้าบอ เก่งก็เก่ง กันเยอะนะ กันตั้ง10 Ability ไม่ได้ใช้ดิ เปลี่ยนใหม่ ฟิลลี่มา พอเราจะไปยื้อเกมหน้ากับบอสแล้ว ฮะเลือดเต็ม ขอยื้อเลยแล้วกัน อ้าวลืมไปเป็นสตาร์ตาแรกไม่เป็นไร เราเลเวลยื้อเยอะ ขอดูก่อน ตาม defense โอเค ตาม defense มาเยอะ รอบหน้า ตีไปเลยเวลาอีกเยอะ ยื้อจนหมดอะ มาดิ ฮิวไปเลย ยื้อจนเก่งอะ มีแล้วเรือตัวนี้มา ไม่โดนล็อก ยากอยู่ ยื้อจนหมด จน skill หมดอะ น่าจะได้ อีกรอบหนึ่ง ใช่ อีกรอบหนึ่งพอดีเลย ได้แล้วมั้งตอนนี้แหละ ลุย นี่ดอก50มาดวลกันเลย 4 ดอก โอเค เกลือ อุ้ย ของดีทั้งนั้นเลย เอานี้ดีกว่า อันที่2ก็ดีนะ แต่ไม่เอามา ตาแรกเหรอ ขอก่อนเลยกัน อย่าตีแรง ภาษากันเยอะ อันนี้ก็น่าสนแต่ ตีเบิ้ลเหรอ เอาทั้ง defense ทั้ง attack กันดิ เสียใจ ไม่เอาอะเอา defense ดีกว่า เอา heal มาเหรอ นี่แอดวะ ไม่ heal ดีกว่าให้เลือดเต็มไปเลย เสียดายอยู่ว่าเกิดตอนนี้ นี่ก็คิดดีอยู่ นี่ไง ambush ใช่ไหม อะไรนะ อันนี้ใช้ Venom อันนี้ใช้ ambush แอมบูชมา เอามาเฉยๆนี่แหละ ไม่มีอะไรหรอก กิติคอน7โอ้โห โอเค เอ้ยโห ตัวนี้ไม่เอาไม่เจอ ยอมข้าม turn ดีกว่า มา ไอ้ข้าม turn ข้าม turn ใช่ไหมมาดวลกันมา กันเยอะนะ โอ้โห 20% ไม่ติดเลย ติดสักที เอานี่มาแล้วกัน เราต้องเอาเวนอม ไนท์บอดี้ดิ ของดีอ่ะ เพิ่มเลือด เจอจนได้ กันก็เยอะ หลบ คีบบ่อยๆนะ มี skill ไอ้นั่นอยู่อ่ะ จำได้ โคตรแรงเลย รู้ปล่อยมาตอนไหน โอ้โห จบคี เกนโอเวอร์โหลดเหรอ นี่ก็ดีนะ แต่ไม่ชอบอ่ะ อันนี้ดี เคลียร์ดิ เอาของอ่ะ โห ไม่ได้ของในแท็ก โอเค ตามสักตาไม่เป็นไร อันนี้ไม่มีสิ่งที่อยากได้ นี่ไง มาแล้ว เอาลงมาด้วยก็ดี อันนี้ใช้ Agility เหรอ ครบแล้วแหละ ขาด skill เดียว Agility เดี๋ยวหาแล้วกัน ไม่หักหรอก ฮิวดิ รออะไร บอสเก่ง อันนี้มันเก่ง ต้องยื้ออะ ขอก่อนทีนึงแล้วกัน โอ้โห ติด โอ้โห ลืมเลย อ่ะ ยื้อก่อน แรงแค่ไหนก็มา ติ เนี่ยโดนไม่เยอะ มันต้องยื้ออ่ะ โอ้ย สุดไปเลย ยังตีเข้าอยู่เหรอเมื่อกี้นี้ อุ้ย ดูแล้วยื้อไม่ได้นานแน่เลย ข้ามเทิร์นไป แหละ เพิ่งติดนี่นะ 30ก็พอแล้วมั้ง ติดดีนะข้ามเทิร์นเนี่ย ชอบ 30แล้วลุยเลย หมอและ skill หมดเหมือนกันแหละใช้บ่อยๆอ่ะ มารอบท้ายแล้ว ใส่เต็มที่เลยมาดิมาดวลกัน หมาใครตายก่อน ใครตายก่อน เดี๋ยวนะ skill นี้ใช้อะไร Overwhelm ได้2 skill ไหม ขอรีแล้วกัน นี่ไง ข้าม turn ก็ได้มา ชอบ เกือบแพ้ โอ้โห stun ยังโดนตีอ่ะ อ๋อมันจบไปก่อนแล้วกัน ไม่ไหวจะเคลียร์ ตีก็แรง ขอดีๆหน่อย โอ้ Endurance เหรอ Survivor อ่านถูกไหม อุ้ยโหของดีเลย อันนี้ดิ ของต้องใช้ ป้องกันลดลงไม่เป็นไร โอ้โห เลดเคสเหรอ ยอมเว้ย เพราะเราต้องใช้อ่ะ ได้ใช้ 100% เอามาก่อน โอ้โห ขี้ ทั้งขี้ทั้งพิษ มาก่อนมา ไดมอนด์แล้วกัน โอเคเลือด โอ้อย่าเลย วัดสัก หิวเลยก็ไม่ค่อยเยอะ อุ้ย คิดเถอะขอร้อง เลือด70ลี ดอทเหรอเอ็กแท็ก เสียงดอทดีกว่า เดี๋ยวทอยมาได้อะไร โอเค เฮ้ย มาอีกแล้ว ไอคนนี้มันคุ้นๆ ข้ามเทิร์นนะ ติดดีๆนะข้ามเทิร์นเนี่ยขอร้อง เออ โอ้โหตีโคตรแรงเลย ชี้8ดิรออะไร ของดี เออเลือดมาเยอะ โอ้โหไม่อยากเจอเลย เดี๋ยวกับดักนี่หว่า ที่สองมันคุ้นเนี่ยไอ้สีแดงใช่ไหมไม่ใช่ ก็คนละตัวกัน มันชอบมีกับดักไงพวกนี้ โอ้เลือด บีดดิ้งเลือดอีก กันก็เยอะตีก็แรง เลือดจะหมดแล้วเนี่ยตัวเดียวเนี่ย นี่ไงโอเวอร์เฮมแอมบูส ใช่ โอเวอร์เฮมแอมบูสนี่ไงหรือเอานี่ดี นี่ก็ดี อันนี้ก็ดี ได้ skill หนึ่งไหม ไม่รู้ดิ ดีเลย ขอยื้อแล้วกัน เราไม่ขอเล่นเราขอยื้อ อุ้ย อย่าพึ่งนะ หลบเลย ไม่ยอมโดนชี้หรอกชี้แรงพวกนี้ สเก็ต skill ตัวเองด้วย ข้าม turn ไปเลยข้าม turn ก็ไม่มีค่าอะไร ถ้าโดน stun ไม่รู้ skill stun หมดยัง วันมันน่ามีเยอะหรอก แต่ชอบมีไง โอ้ย ยังไง ชอบมีไง แล้วไม่ติดต่อ stun ด้วยนะไอ้ข้าม turn เนี่ย ขอสัก ทีดิ อย่าคิดนะเว้ย โอ้โหตายดิมาข้าม turn อะไรตอนนี้ ต้องดวลเดือดแล้วไม่ไหว skill บอสหมดยังบอสอ่ะ ยังไม่หมดเหรอ เยอะไปไหนอ่ะ ต้องใส่แล้ว เราแพ้แน่ สตาร์ทสองที เอาดิ เอามา ข้ามเธอหนีเฉยอ่ะ โอ้ตายจบ เป็นโลงเลย ไป อยากแก้มือนะแต่ ตัวต่อไปแล้วกัน บาย